ธอเนี่ยมันไม่เลิศเลยสู้พี่คนนี้ไม่ได้พี่นุสบาของดิฉัน
ใครอะ อา
ทำไมอ่ะ
พี่ กับกับพี่กับกับอะไร
ยังไงขี่ม้าเหรอ?
ขี่ม้าขี่ม้า
อ๋อ
นึกว่าพี่นุสบาคึก
ไม่ได้ วัยห้าสิบปีแต่แบบว่าขี่ม้าไม่เลิกพี่
ค่ะ
อ๋อ
กับกับ
อ๋อ
เขาชอบนี่
เออ
กีฬาขี่ม้า
จ้า
โอ้โฮ
คือจะแซวพี่นุสบาว่าเขาเนี่ยหลงไหลการขี่ม้าไม่ผิดเลยคุณผู้ชมเพราะพี่นุชเนี่ยขี่ม้ามาตั้งแต่สาวๆ
มันอ แล้วมันสง่านะ มันดูเป็นเจ้าหญิงอะ
จริง บุคลิกภาพดีเวอร์
โอ้โฮนึกถึงภาพตัวเอง ถ้าแจ๊กกะลีนขี่ม้าตอนนี้กระดูกเคลื่อน หมดแล้ว ไหลออกมา ขอก ๆ ๆ ๆ แล้วนะเออ
อยู่ที่เดิมดีแล้วเดี๋ยวตกม้าไปเออตอนนี้แกก็ยังขี่อยู่แล้วก็ยังชื่นชอบการขี่ม้าอยู่เหนือสิ่งอื่นใดความสาวความสวยเป๊ะทุกตรง
อุ๊ยนี่สวยมากเออ สวยจริง
จริงสวย
คุณผู้ชมห้าสิบกว่าแล้วนะเออคุณผู้
อืม
เหมือนถ่ายละครอยู่เลยเนี่ย
ชมเนี่ย บอกเลยว่าบุคลิกภาพดีมากยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะนางเอกขี่ม้าแบบมืออาชีพคนนี้แหละบอกเลยว่ามากความสามารถแล้วเวลาอยู่บนหลังม้ามันสวยสง่าจริงๆคุณผู้ชม
จริง
พี่นุชบอกว่าทำงานมาตั้งแต่เด็กๆเนาะพอมีเวลาให้ตัวเองเนี่ยในช่วงเนี้ยอะไรที่ทำแล้วมันมีความสุขพี่ก็จะทำอย่างเช่นการขี่ม้าพี่ขี่แล้วพี่มีความสุข
ค่ะเออ มีสมาธิด้วยอย่างเงี้ยเออ
พี่ก็เลยทำเลยเออ แม้หลายคนจะมองว่าอันตรายโดยเฉพาะสามีเขา
อ๋อพี่บี
ก็มองว่าอันตรายเหมือนกันแต่พี่นุชบอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะเซสดิฉันเนี่ยดูแลตัวเองได้ไปฟังเสียงจ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
คือมันเป็น passion น่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นความปรารถนาของเรา <laughs> ที่เราชอบถามว่ามันอันตรายไหมเอาแน่นอนกีฬาทุกอย่างอันตราย กีฬาต่อให้วันนี้เราลุกขึ้นไปเล่นใหม่ มันก็เกิดขึ้นได้ หรือเล่นมันก็เด็กตั้งแต่เด็กคุณก็สามารถหกล้มได้อะไรได้ ยอมรับมันถ้าเราจะต้องบาดเจ็บ แต่ขอให้ไม่เป็นอะไร
เพราะทำงานอยู่
เพราะว่าสามีบอกว่าถ้าเป็นอะไรแล้วเนี่ย พี่จะโกรธมากแล้วก็ดูแลตัวเองไปคนเดียวแล้วกัน
โอ้ค่ะ
โอ้ยพูดแบบภาษาชาวบ้านนะนะ
สามีก็แซว
อืม
ตกม้ามาเนี่ยสามีไม่เลี้ยงนะ
เ
เออเขาก็เป็นห่วง
คะ เอ
ออ
แหละเนาะ
อแต่ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าคู่เนี้ยเขาดูแลกันไปพี่นุชเนี่ยเขาขี่ม้าแบบมืออาชีพคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ใช
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใครอยากจะไปขี่เนี่ยก็ขี่
่
อืม
ได้นะเหมือนพี่แจ๊กกะลีนเงี้ย
ค่ะ
ไม่ได้น
ระวังตก
ไม่ได้นะ
ะ
ม้านะ
กอกแกกๆเออ
ต้องฝึกก่อนนะแล้วก็ต้องมีคนคอยดูแล
เออ
ค่ะ
ได้แค่ม้าเดียวม้าก้านกล้วยเท่านั้น
ด้วย
เออ
เตรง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 
ตุเลงตุเลงตุเลงแฮ่
อา ได้ ได้
แซวแม่น่ารัก
ได้อีกม้าหนึ่งแก้วหน้าม้าเอ
เออ
อ